ขอสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีเนาะ ได้มาสร้างบุญเคลียร์วัตถุกันอีกแล้วนะครับซึ่ง ผมมักจะกล่าวว่าการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีอานิสงส์มากจัดสงเคราะห์อยู่ในธรรมทานด้วยเนาะ เพราะว่าพระสัทธรรมจะดำรงอยู่ได้ นะครับก็ต้องมีผู้เผยแผ่ นะครับผู้เผยแผ่จะมีกำลังในการเผยแผ่ได้ก็ต้องอาศัยสาธุชนทั้งหลายนี่แหละนะครับมาร่วมกำลังในการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรม โดยเพราะเรื่องการเผยแผ่เรื่องของพระอภิธรรมนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า พระอภิธรรมเนี่ยคือแก่นคำสอนในพระพุทธศาสนา มีคำกล่าวว่าถ้า พระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้คำว่าอภิธรรมยังจะไม่มีใครเคยได้ยินเลยนะครับอภิธรรมก็มานะครับจากพระสัมพยุตตญาณนี้แหละแล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนกัน นะครับน้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินะครับดังนั้นพวกเรา <coughs> ที่มาเรียนเท่ากับเรามาช่วยกันรักษาพระศาสนาด้วยนะครับเพราะพระศาสนาจะเผยแผ่กว้างไกลก็ ต้องมีผู้สืบทอด จากการเรียนการศึกษา นะครับแล้วก็ผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนแล้วมีความรู้ มีความเข้าใจในระดับหนึ่งก็สามารถที่จะ <coughs> นำเอาพระธรรมคำสอนของพระองค์เนี่ยมาถ่ายทอดต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับให้แก่อนุชนรุ่นหลังไม่เป็นไร ได้มีความรู้ต่อยกตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์แม่ชีกฤตพรนะครับตัวกระผม นะครับแม้แต่อาจารย์ศรีสุดานี่แหละนะครับท่านก็มา ช่วยกันสืบทอดพระศาสนาเนาะ ถ้าไม่มีผู้สืบทอดก็ไม่มีผู้เรียนไม่มีผู้เรียนพระศาสนาก็จะค่อยๆเรียวหายไปเรื่อยๆดังนั้นพวกเราก็มาช่วยกันศึกษาเท่ากับเราช่วยกันรักษาพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่วันนี้ผมมีสาระธรรมที่ น่าสนใจเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะครับ มีคำกล่าวในพุทธภาษิตกล่าวไว้นะครับอโรคยา บารมาลาภานะครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ คำนี้หลายท่านก็ เคยฟังมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าใจ ในความหมายที่แตกต่างกันก็ได้นะครับเพราะว่าคำสอนพระองค์เนี่ย คำคำเดียวบางทีพระองค์แสดง ในหลายมุมมองในหลายระดับ ความรู้ของผู้ฟังนะครับ นั้นอโรคยาปรมาลาภาเนี่ยภาษาชาวบ้านเราเราก็จะแปลแบบไทยๆว่าความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐนะครับก็หมายถึงว่าใครที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่เจ็บป่วย ก็เป็นลาภอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเวลามีโรคแล้วปัญหาคืออะไรทราบไหม เกิดทุกขเวทนานะครับทุกขเวทนาองค์ธรรมคือ ทุกขสหคตกายวิญญาณนะครับ นอกจากนั้นถ้า บางโรคนี่ต้องใช้ทรัพย์ในการรักษามากมายเลยนะครับ ก็จะต้องเสียเงินเสียทองอีกมากมายในการรักษานะครับแล้วก็เวลาป่วยไข้ โอกาสจะทำกุศล ก็ยากนะครับจะฟังธรรม ก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงนะครับจะแสดงธรรมก็ไม่มีกำลังในการแสดงธรรม นะครับดังนั้น ความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บทางโลกนะครับก็เป็นลาภอันประเสริฐนะครับไม่ต้องมีความทุกขเวทนาทั้งหลายทีนี้ถามว่าแล้วโรคภัยไข้เจ็บมาจากไหน มีใครทราบบ้าง โรคภัยไข้เจ็บมาจากไหน พระเจ้าประทานมาหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับใครทำไว้ ตัวเรานี่แหละนะครับเราไปทำอะไรถึงมีโรคภัยไข้เจ็บ ฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์นะครับทำร้ายสัตว์อื่นให้ได้รับทุกขเวทนานะครับดังนั้นกรรมทุกอย่างมีผลแน่นอน คำว่ากรรมเนี่ยทางพระพุทธศาสนาท่านเรียกองค์ธรรมเรียกว่า องค์ธรรมของกรรมคือ เจตนานะครับเจตนา นะครับแต่เจตนาก็มีสองตัวเนาะมีสองอย่างนะครับเจตนาที่เป็น สหชาตกรรมปัจจัยอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับตัวที่ สำคัญคือตัวนานักคณิกะกรรมปัจจัยหรือเรียกว่าพีชะนิทานกิจตัวนี้สำคัญ เมื่อเราทำ บาปอกุศลไปแล้วในอดีตเนี่ยอกุศลที่ทำแล้วจะสร้าง รอคิวสร้างวิบาก ที่จะมาตอบสนองกับผู้กระทำนั้นในอนาคตไม่เร็วก็ช้านะครับตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้า ก็ยังต้องรับวิบากนั้นอยู่นะครับ ดังนั้นท่านมีคำกล่าวว่าเวลาเราทำกรรมเราก็ลืมกรรมไปแล้วนะครับแต่กรรมที่เราทำไม่เคยลืมเรานะครับรอให้ผลเราแต่เรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องอจินไตยเนาะมีคำถามว่าแล้วอกุศลวิบากตอนที่ยังไม่ให้ผลน่ะมันไปอยู่ที่ไหนล่ะ นะครับ มันมากับจิตเราไหมมันก็ไม่ใช่นะครับ แล้วมันอยู่ที่ไหนไม่สามารถกล่าวได้นะครับไม่สามารถกล่าวได้ ท่านอุปมาเหมือนกับเราเอาเมล็ดมะม่วงไปปลูก นะครับเมล็ดมะม่วงไปปลูก ตอนที่เมล็ดมะม่วงเนี่ย นะครับเริ่มแตกยอดอ่อนต้นอ่อนออกมาแล้วก็ค่อยโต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 จนเป็นต้นมะม่วงใหญ่โตขึ้นมา ถามว่าตอนนั้นอ่ะผลมะม่วงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ลำต้นเหรอไม่ใช่อยู่ที่กิ่งเหรอไม่ใช่อยู่ที่ใบเหรอไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่ไหนทั้งนั้นนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เหตุปัจจัยพร้อม คือ ต้นมะม่วงแข็งแรงเจริญเติบโตได้ปุ๋ยได้น้ำพอสมควร เขาก็จะออกดอกมานะครับจากดอกก็ค่อยๆผลิเป็นผลเล็กๆจากผลเล็กๆค่อยๆโตโตโตขึ้นมานะครับ และเมื่อปัจจัยพร้อมวิบากแล้วมาให้ผลเรา นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงไว้นะครับถ้าใครมีโอกาส ไว้ศึกษาเรื่องกรรม16จะเข้าใจอะไรได้เยอะเลยนะครับแต่เพราะตอนนี้ อภิธรรมออนไลน์นะครับตอนนี้ก็กำลังบรรยายเริ่มเรื่อง ของ ภพภูมิ31แล้วก็เรื่องของกรรม16ด้วยทางออนไลน์ทาง ซูม นะครับ ทาง LINE Meeting แล้วก็มีออกทาง YouTube ด้วยนะถ้าใครสนใจ เรียนก็ไปฟังทาง YouTube ก็ได้นะเพราะว่าทีมงานจะมีอัดเสียงการบรรยายไว้ทุกครั้งหลังเรียนก็จะวันรุ่งขึ้นจะอัพขึ้น YouTube ท่านก็ไปพิมพ์ชื่อผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะครับแล้วก็ไปดูว่าตอนนี้มีคลิปอะไรใหม่มา ครับดังนั้นเรียนเรื่องกรรม16จะทำให้เรา เชื่อกฎแห่งกรรมอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็สามารถที่จะน้อมนำเอาเรื่อง กรรมเนี่ยมาใช้ กับให้เกิดประโยชน์ในชีวิตเราได้มากนะครับดังนั้นเบื้องต้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าอกุศลวิบาก ที่เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยมาจากการเบียดเบียนสัตว์ดังนั้นพระองค์จึงทรงแสดง ศีลข้อที่หนึ่งคือ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับการไม่ฆ่าสัตว์ทั้งหลายนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องรักษาให้ดี เราฆ่าสัตว์อื่น สัตว์ถูกฆ่านี่เจ็บไหมเจ็บนะครับอาจจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวตายเนี่ยทุกข์ทรมานนะครับดังนั้นกรรมนั้นก็จะย้อนกลับมาทำให้เราถูกฆ่าบ้างประสบอุบัติเหตุบ้าง ถูกทำร้ายร่างกายบ้างแล้วก็สุดท้ายไม่มีใครทำเราแต่โรคภัยไข้เจ็บก็มาเบียดเบียนเรานะครับให้ได้รับทุกขเวทนาเนี่ย ครับ ดังนั้น ใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะครับโดยทั่วไปนะ เวลาป่วยกายแล้วใจก็มักจะ ป่วยไปด้วยนะครับ เป็นธรรมดาเนาะ บางคนบอกว่าเอ๊ะ ไหนบอกว่าป่วยกายไม่ป่วยใจก็ได้เหมือนมันก็ได้นะแต่วงเล็บว่าความทุกขเวทนาต้องไม่รุนแรงมากถ้ารุนแรงมากนะเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ แต่ถ้าไม่มากนัก พอจะ พิจารณาได้นะครับอย่างผมเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับได้ตรวจร่างกายประจำปีหมอก็เอ็กซเรย์เอ๊ะปอดมีอะไรแปลกๆ เป็นจุดดำๆอยู่หมอก็บอก เพื่อความแน่นอนไปทำเพทสแกนที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขาเป็นเครื่องที่ทันสมัยมาก จะเห็นชัดหมดทุกส่วนเลยนะครับ เอ็กซเรย์มาถึง มีก้อนเนื้อดำๆอยู่ในปอดประมาณ2เซนกว่า1เซน2เซนกว่าประมาณนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่ง หมอก็เลยบอก ยังไม่สามารถระบุได้ว่าดี เนื้อดีหรือไม่ดี นะฮะ ก็เลยบอกนัดว่ามาผ่าตัด ตัดเอาชิ้นเนื้อในปอดออกไปนะครับก็ยังโชคดีนะมันไม่ได้อยู่กลางปอดมันอยู่ตรงใกล้ๆขอบ ใกล้ๆขอบก็เลยไปแอดมิดแล้วก็วางยาสลบแล้วก็ตัดเอาปอดแหว่งออกไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็เลยเรียกว่าอะไรนะปอดแหกเนาะ ปอดฉีกไปนิดนึงนะแต่หมอก็เย็บเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแล้วก็ใช้เจาะเอานะฮะเจาะ เข้าไปทางชายโครงเนี่ยนะครับถามว่าออกจากห้องผ่าตัดเจ็บไหม ก็เจ็บนะเพราะมีแผลยังไงก็เจ็บอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยถือโอกาสว่า มันปวดก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดทรมานนะเจ็บพอให้รู้สึกนะครับ ก็ถือว่าใช้วิกฤตเป็นโอกาสอยู่ในห้อง ICU ก็เจริญสติปัฏฐานไปด้วยนะครับขณะนอนก็ดูรูปนอน เวลาหายใจเข้าเจ็บก็กำหนดทุกขเวทนานะครับทุกเกิดอ้าวหายใจออกอ้าวไม่เจ็บแล้วนี่นะครับ ก็เห็นทุกข์ดับหายใจเข้าก็ทุกข์ก็เกิดอีกนะครับก็พิจารณาเป็นสติปัฏฐานได้ด้วยนะครับดังนั้นก็เลย ไม่มีความกังวลใจไม่มีความทุกข์อะไรในขณะอยู่ในห้องนั้นนะครับเพียงแต่ว่าบางทีมีทุกข์เล็กๆภรรยายึดโทรศัพท์ไว้ <laughs> เลยไม่สามารถจะสื่อสารอะไรกับลูกศิษย์ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็บอกโอเคเดี๋ยวพ้น ออกจากห้อง ICU ภรรยาคงคืนให้ นะครับเอาแถมแอบกระซิบนะคืนที่หมอให้เข้าไปแอดมิดก่อนเพื่อเตรียมตัวผ่าเนี่ยนะครับ2 วันนะไปแอดมิดเสร็จกลางคืนยังสอนออนไลน์ต่อด้วยนะครับเอาแท็บเล็ตไปเอาโทรศัพท์ไปนะครับแล้วก็เข้าสอนออนไลน์ตามปกติ อันนี้ก็เรียกว่า มีทุกขเวทนาก็ใช้ไปแต่ตอนนี้ผลชิ้นเนื้อยังไม่ออกเลยนะว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ปรากฏว่าออกมาก็ไม่เป็นไร2 วันผ่านไปก็แทบจะปกติ เจ็บก็นิดหน่อยเป็นธรรมดาเนาะอันนี้ก็ถือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บพอควร แต่ผลว่าลุ้นกันว่าถ้าชิ้นเนื้อเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาก็จะมีงานตามมาอีกถ้าไม่ใช่ก็โอเคนะครับแต่ถามว่า ถ้าเป็นมะเร็งแล้ว ตกใจกลัวไหม ไม่กลัวไม่ตกใจเพราะทำใจอยู่แล้วนะครับว่า เป็นธรรมดาถ้ามันจะเป็นก็คือเป็นนะครับอะไรจะเกิดมันก็เกิดเกิดไปก็รักษาไป รักษาหายก็หายรักษาไม่หายก็หายอยู่ดี คือหายไปจากโลกนี้ <laughs> ไปสู่โลกหน้านะครับปรโลกซึ่ง ถามว่ากังวลไหม ก็ไม่กังวลเท่าไหร่นะเพราะว่า ถือว่ากุศลก็ทำไว้ดีพอสมควรแล้วนะครับพอจะเป็นที่พึ่งของเราได้นะครับ เรียกอัตติหิอัตโนนาโถนะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือพึ่งกุศลที่เราทำไว้นี่แหละนะครับแล้วก็รักษาใจให้อยู่กับกุศล เป็นอาจินกรรมอยู่เรื่อยๆนะครับก็น่าจะ ไปสุคติได้ถ้า อะไรครับ ถ้ามรณาสันวิถีสามารถรักษาจิตสุดท้ายให้เป็นกุศลได้สุคติ ชัวร์นะครับแต่สำคัญตอนสุดท้าย รักษาได้ไม่ได้ อีกเรื่องหนึ่งเนาะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยนะแต่ก็พยายามสร้างเหตุที่ดีไว้นะครับ ดังนั้น ไม่อยากมีโรคภัยไข้เจ็บ เลิกฆ่าสัตว์ เลิกทำร้ายสัตว์เลิกเบียดเบียน สัตว์นะครับแล้วก็ มีโอกาสไปทำบุญ โรงพยาบาลนะครับซึ่งโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เท่าที่เข้าไปสัมผัสนะเข้าไปเนี่ย ผมถือว่า ผมเป็นคนไข้ที่แบบหลั่นล้าที่สุดละนะครับ เห็นคนไข้อื่นนะเห็นแล้วเกิดเขาเรียกสังเวควัตถุนะครับสลดสังเวชโอ้โหมีคนเจ็บป่วยร้องโอดโอยแต่ละคนอาการหนักต้องใส่ท่อนู้นท่อนี้กันนะครับเห็นแล้วเกิดสังเวควัตถุนะแล้วก็ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า คนไข้เยอะมากนะครับงบอุดหนุนจากทางรัฐน้อยมากติดลบขาดทุนตลอดนะครับก็บอกมีโอกาสก็ไปทำบุญโรงพยาบาลพวกของรัฐบาลนี่นะ รักษาคนไข้อนาถาต่างๆพวกนี้นะครับผ่านโรงพยาบาลสงฆ์ก็ไปทำบุญ โรงพยาบาลสงฆ์รักษาภิกษุอาพาธนะครับให้ท่านได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับกุศลพวกนี้จะสามารถเป็นเขาเรียกอะไรครับ อุปปีลิกกรรมนะครับไปเบียดเบียนอกุศลชนกกรรม ที่ให้ผลเรา เจ็บป่วยมากๆอาจจะเจ็บป่วยน้อยลงนะครับเบาบางลงนะครับยังไงก็ต้องรับแหละรับมากรับน้อยจะบอกว่าเบียดเบียนจนไม่ให้ผลเลยยากนะครับเพราะชาตินี้ให้ผลไม่ทัน ชาติหน้ารอได้อกุศลวิบากเนาะชาติหน้าให้ผลไม่ทัน ชาติต่อๆไปก็รอได้นะครับเพราะชาวนะเราทำไว้เราเรียนไปแล้วนะ มี7ดวงดวงที่1ให้ผลชาตินี้ ถ้าชาตินี้ไม่ทันดวงที่7ก็ไปรอให้ผลชาติหน้า ไม่ทันก็ยังมีดวงที่2 3 4 5 6ไปตามให้ผลอีกเยอะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า อย่างน้อยถ้าเราทำกุศลดีกุศลก็ไปเบียดเบียนอกุศลชนกกรรม ให้โรคภัยไข้เจ็บเบาบางลงอย่างผมนี่ก็ เบียดมาหลายรอบแล้วนะไม่งั้นผมย้ายภูมิไปตั้งแต่12 ปีที่แล้วละนะครับตอนนั้นไปเจอมะเร็งต่อมลูกหมาก นะครับค่า PSA 65 จากแม็กซิมัม4นะเจอ65แล้วก็รักษาทันหมอบอกเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับ บังเอิญ แต่ว่าพุทธศาสนาไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับคือไปตรวจร่างกายปกติเนี่ย ไปเจออาจารย์ที่รู้จักกันสอนอภิธรรมด้วยกันเขาบอกอาจารย์เทพ ไหนๆมาเจาะร่างกายเจาะเลือดไปแล้วเนี่ยเจาะเลือดตรวจร่างกายเนี่ยเคยตรวจต่อมลูกหมากไหม บอกไม่เคยครับบอกปีนั้น59นะ ก็ใกล้60แล้วตรวจหน่อยก็ดีนะเผื่อมีอะไรจะได้รักษาทัน เลือดเจาะไปแล้วสั่งตรวจเพิ่มบอกเพิ่มตังค่าตรวจอีก800ไม่เป็นไรตรวจไปถึงแจ็คพอตเลยนะครับแจ็คพอตหมอบอกเนี่ยดีนะถ้ามา เจอช้าอีกสัก 4-5 เดือนเนี่ยมันจะลามไปต่อมน้ำเหลืองลามไปกระดูกก้นกบต่างๆตอนนี้รักษายากนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ก็คงจะมีกุศลไปเบียดเบียนอกุศลชนกกรรมตัวนี้ทำให้เจอก่อนแล้วก็รักษาทันแล้วก็อยู่ดีมา10 กว่าปีนะครับผมพญายมราชท่านมีความกรุณาต่อวีซ่าไปทำกุศลต่อไปก่อนเนาะ ครับก็แล้วแต่เหตุปัจจัยเนาะดังนั้นเนี่ย ถ้าเราทำบุญรักษา คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยบริจาคเงินรักษาพวกนี้นะครับบุญนั้นก็จะย้อนกลับมาทำให้เรา คนที่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นไม่เจ็บไข้ได้ป่วยคนที่ป่วยมากก็จะเบาบางลงอันนี้เป็นโรคทางกายนะครับโรคทางกายส่วน คำว่าอโรคยาปรมาลาภา ในส่วนอุกฤษนะฮะขั้นสูงเนี่ยพระพุทธองค์หมายถึงโรคทางใจ โรคคือราคะโทสะโมหะนะครับซึ่ง ทำไมเรียกว่าโรคเพราะว่าพวกนี้ก็จะกัดกร่อนจิตใจของเราอยู่ตลอดนะครับให้เราเกิดอกุศลจิตอกุศลจิตก็เป็นปัจจัยให้เราเกิดอกุศลกรรม อกุศลกรรมก็ยังมีหลายระดับนะ อกุศลกรรมที่เป็นสามัญเขาเรียกว่าอกุศลจิตุบาทหรืออกุศลกรรมแบบ สามัญที่ยังไม่ล่วงอกุศลกรรมบท ก็ยังมีอยู่นะครับเขาเรียกว่าเช่นโลภะความโลภเนี่ย ความโลภเนี่ย ที่เกิดจาก โรคทางใจคือกิเลสคือความโลภเนี่ย มันมีสองระดับระดับหนึ่งเรียกว่าธรรมิยะโลภะ คำว่าความโลภโดยชอบธรรม ก็คือโลภละแสวงหาโดยไม่ผิดศีลผิดธรรมนะครับเช่นอยากได้อะไรก็ไปซื้อหา ไปแลกเปลี่ยนนะครับหรือไม่มีตังค์อยากได้มากๆเป็นไงครับ ไปขอเขาก็ได้ไปรอรับบริจาคก็ได้นะครับ อันนี้ก็ธรรมิยะไม่ได้ขโมยใครนะครับแต่อกุศล โลภะที่มีโทษมากคืออธรรมิยะโลภะความโลภที่ไม่ชอบธรรม ครับโลภไม่ชอบธรรมคืออยากได้แล้วก็ไป ปล้นเขาไปหลอกลวงเขาไปโกงเขาไปขโมยเขานะครับหรือบางคนไปฆ่าชิงทรัพย์เขาพวกนี้มีโทษมากนะครับเป็นชนกรรมนำเกิดในอบายภูมิได้อย่างง่ายดายเลยนะครับดังนั้นใครที่ มีโรคราคะก็ สามารถบรรเทา โรคราคะตัวนี้ให้เบาบางลงได้นะครับรักษาโรคต้องใช้อะไรครับ ใช้ยาโอสถโอสถรักษาโรคทางกายก็คือโรคคือยาทั่วๆไปนี่แหละที่รักษา โอสถทางใจคือ กุศลสติสัมปชัญญะนะครับโยนิโสมนสิการพวกนี้นะครับจะเป็นตัวรักษาโรคทางใจได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะ โยนิโสมนสิการนี่สำคัญมากนะครับพระองค์ทรงตรัสไว้นะครับ โยนิโสมนสิการใส่ใจอารมณ์โดยแยบคายเป็นเหตุใกล้แก่ มหากุศลเลยเนาะ นี่โยนิโสเกิดเองได้ไหม เกิดเองได้ไหมครับไม่ได้นะครับเกิดได้ก็ดีนะมีขายที่ไหนแล้วก็ไปซื้อโยนิโสมาเยอะๆไม่ได้นะครับโยนิโสต้อง สั่งสมจากอะไร การฟังธรรม นะครับการฟังธรรมการฟังพระสัทธรรมที่ถูกต้อง ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้สำคัญมากนะสำคัญมากนะครับเอ๊ะ พูดนี้แปลว่ามี ธรรมะที่ไม่ถูกต้องด้วยเหรอ มีไหม มีเนาะ นะครับแล้วธรรมะไม่ถูกต้องมาจากไหน ธรรมะไม่ถูกต้องมาจากธรรมะที่ถูกต้อง แล้วกลายพันธุ์ นะครับเข้าใจไหมธรรมะถูกต้องแล้วกลายพันธุ์ นะครับก็คือคนที่เรียนธรรมะมายังไม่ดีพอ ไม่เข้าใจพอเอาความเข้าใจของตัวเองไปเติมเข้าไป ในพระธรรมนั้น นะครับแล้วก็ความเข้าใจตัวเองน่ะเข้าใจผิดด้วย แล้วก็ไปเติมเข้าไปเติมเข้าไปตามเข้าไปก็เลยทำให้พระธรรมเนี่ยค่อยๆผิดเพี้ยนกลายพันธุ์ไปนิดทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แล้วก็ธรรมะกลายพันธุ์พวกนี้มาจากใครมาจากพุทธบริษัททั้งนั้นแหละไม่ใช่มาจากคนต่างศาสนาเลยนะครับศึกษาไม่ดีก็เลยมา สอนไม่ดีสอนผิดสอนผิดคนก็จำผิดจำผิดก็ไปปฏิบัติผิดนะครับซึ่งพระองค์ตรัสว่า คำสอนผิดๆพวกนี้จะเป็นตัวทำลายพระศาสนาในอนาคตให้หมดสิ้นไปนะครับ และพระองค์ตรัสว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เป็นเหตุเป็นผล ศาสนาที่ประเสริฐยิ่งใหญ่ ศาสนาอะไรก็มาทำลายพุทธศาสนาไม่ได้แต่พุทธศาสนาหมดไปเพราะพุทธบริษัททำลายกันเองจากภายในนะครับเหมือนราชสีห์พุทธศาสนาเหมือนราชสีห์ที่แข็งแรงไม่มีสัตว์อะไรมาฆ่าได้แต่ราชสีห์ตายเพราะอะไรครับ เพราะเชื้อโรคในตัวราชสีห์กัดกินจากภายในนะครับฉันใดฉันนั้นเนาะ คำสอนผิดๆพวกนี้จะมาทำลายคำสอนที่ถูกต้องนะครับดังนั้น เราจะเจอคำสอนถูกต้องเราต้องเลือกคบหากัลยาณมิตร ที่คนเขาบอกว่า อาจารย์ท่านเนี้ยสอนดีสอนถูกตรงพระไตรปิฎก เอาพระไตรปิฎกเป็นมาตรฐานนะครับถ้าไม่เอาพระไตรปิฎกนะครับ คำสอนจะค่อยๆเพี้ยนไปดังนั้นพระไตรปิฎกมีหลายระดับนะครับตั้งแต่ชั้นพระบาลีคำสอนผู้เจ้าโดยตรงอรรถกถา พระสาวกที่ขยายความฎีกานะครับก็คือขยายจากอรรถกถานะครับพวกนี้เชื่อถือได้ ถ้าขยายผิดๆด้วยตัวเองเรียกดีกูอันนี้เชื่อถือไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะทุกวันนี้ ธรรมะผิดๆเยอะไหมเยอะมากนะครับเช่นอะไรอ่ะ มีคนแอบอ้างว่า ผมจะสอนให้พวกคุณน่ะได้ฌาน4ใน7นาที เป็นไปได้ไหม นะครับแค่อุปจารสมาธิยังทำกันเป็นเดือนเป็นปีเลยนะครับเข้าถึงฌานเนี่ย โอกาสน้อยมากนะครับ ดังนั้นเรื่องของ คำสอนผิดๆเพราะว่าศึกษาไม่ดีแล้วก็ศึกษากันผิดๆศึกษาผิดๆก็เท่ากับไปเสพ โรค เชื้อแห่งโรคเข้ามาในจิตใจของเราแล้วก็เกิด ทิฏฐิความเห็นผิดนะครับต่างๆเนี่ยมากัดกร่อนจิตใจเราพอเห็นผิดแล้วก็ พูดผิดทำผิด นะครับ มันก็จะเป็นทำให้โรคพวกนี้โรคทางใจค่อยๆเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นโรคทางใจคือราคะ นะครับควบคุมได้ด้วยสติปัญญา จะบอกว่าเรียนธรรมะแล้วเราจะไม่มีโลภะเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับบางคนบอกอะไรเรียนอภิธรรมเล่งมีโลภะอีกเหรออาจารย์ชัยวัฒน์บอกดัดจริต <laughs> เรียนแค่นี้จะไม่มีราคะแหมพระอรหันต์นู่นถึงไม่มีราคะนะครับหรือการราคะอย่างน้อยก็ อนาคามีเนาะ มีได้นะครับแต่ว่าให้รู้เท่าทันรู้เท่าทันคืออะไรครับควบคุมอย่าให้ เกินจากธรรมิยะโลภะขึ้นเป็นอธรรมิยะนะครับแล้วก็ค่อยๆลดกำลังเข้าทีละหน่อยนะครับอะไรครับโรคตัวแรก นะครับ ตัวที่สอง โรคคือโทสะความโกรธความขัดเคืองใจ ไม่ใช่แค่โกรธขัดเคืองใจนะ ความ น้อยเนื้อต่ำใจนี่ก็เป็นนะครับภาษาวัยรุ่นเรียกอะไรน้อยหน่อยนะครับน้อยใจนี่ก็โทสะเนาะนะครับแล้วทำไมน้อยใจ ทำไมคนน้อยใจ คนน้อยใจส่วนใหญ่เพราะอะไร หวังอย่างใดแล้วไม่ได้อย่างหวัง ฉันทำดีฉันต้องได้สิ่งดีๆกลับมาสิทำไมยังไม่ได้สิ่งดีๆบางทีเราก็น้อยใจเองนะครับโดยหารู้ไหมว่าไอ้สิ่งดีๆมันได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางทีมันไม่ได้แบบสำเร็จรูปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าหลังว่าเอ้ยเราทำเสร็จมันต้องได้ผลเลยไม่ได้ก็เลยน้อยใจไม่น้อยใจพอน้อยใจก็เกิดโทสะขึ้นมาโกรธไม่พอใจนะครับ นั้นโทสะเนี่ย ก็มีโทษมากถามโทสะกับโลภะอันไหนโทษมากกว่า โทสะโลภะไหนโทษมากกว่า โทสะโทษร้ายแรงกว่าเพราะอะไรครับโทสะทำให้เราขาดสติง่ายที่สุด เพราะขาดสติไม่เคยด่าคนก็ด่าเป็นแถมนะครับด่าไม่หยุด นะครับไม่เคยตบตีทำร้ายใครก็ทำร้ายเขาได้นะครับ ไม่เคยสาปแช่งใครก็สาปแช่งคนได้นะครับไม่เคยฆ่าใครยังฆ่าคนตายบันดาลโทสะได้ดังนั้นโทสะน่ากลัวกับโลภะนะครับ วิธีควบคุมโทสะก็แบบเดียวกันนะครับฟังธรรม ศึกษาเรื่องกรรมเรื่องเหตุปัจจัยเรื่องอเหตุกะเนี่ยใครเรียนเรื่องอเหตุกะจิตเรื่องอกุศลวิบากเนี่ยจะทำให้เราสามารถควบคุมโทสะได้ดีมากนะครับว่าที่เราโทสะเพราะเรา ไปเจออนิถารมณ์อนิถารมณ์มาจากไหนเราทำอกุศลกรรมไว้ อกุศลวิบากเหล่านี้ก็มาปรากฏกับเราถ้าเรายอมรับไม่ได้เราก็จะเกิดโทสะยอมรับได้เราก็เกิดกุศล โยนิโสได้นะครับดังนั้นโยนิโสเนี่ยช่วยลดได้ทั้งโลภะและโทสะได้ทั้งคู่นะครับส่วนโมหะ นะครับเป็นผลพลอยได้ เมื่อเรามีโยนิโสมีปัญญาไปลดโลภะ ลดโทสะไอ้โมหะมันก็ถูกลดมา ตามลำดับนะครับเพราะว่าปัญญาเปรียบเหมือนแสง สว่างนะครับ โมหะเปรียบเหมือนความมืดเมื่อเราสร้างปัญญาไปลดโลภะโทสะโมหะ ก็ถูกละโดยปริยายโดยทางอ้อมไปด้วยนะครับดังนั้นโรคทางใจเนี่ยรักษาได้ด้วยพระธรรม โดยเฉพาะใครมีโอกาสเรียนพระอภิธรรมนี่นะ จะเข้าถึงแก่นคำสอนสภาวะธรรมที่เป็นองค์ธรรม โดยตรงนะครับแล้วก็เรียนแล้วก็เอามาใช้ ใครเรียนจุลโทแล้วจะรู้จักอกุศลเก้ากอง R O โยคันอุนิอนุสังกินะครับเรียนแล้วก็ ไม่ใช่รู้จักว่าอกุศลเก้ากองมีอะไรบ้างองค์ธรรมอะไรบ้างนะเรียนเสร็จต้องย้อนกลับมาดูตัวเราว่าเอ๊ะ อกุศลตัวไหนกำลังเกิดกับเราอยู่นะครับ หน้าตาเป็นยังไงถ้าเราสังเกตดูกิเลสเราบ่อยๆกิเลสเราจะลดลง แต่บางคนเรียนแล้วชอบไปดูกิเลสคนอื่นไปดูกิเลสคนอื่นกิเลสเราก็เพิ่มขึ้นนะครับ งั้นถามว่าไม่ดูกิเลสคนอื่นเลยได้ไหม ดูได้นะดูก็ได้นะแต่ว่าดูเสร็จให้ย้อนกลับมาที่ตัว ว่าโอ้ยเราไปว่าเขาอย่างเงี้ยไม่ดีเราก็อย่าทำอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็น case study ให้เรานะครับเหมือนกับคนพูดธรรมะ พูดไปด่าไปอย่างเงี้ยนะครับไม่ดีเลยอ่ะไม่เคารพพระธรรมเลย พูดไปด่าไปเป็นคำหยาบคำไม่สุภาพเรา เห็นว่าไม่ดีเราก็อย่าทำนะครับแล้วก็ชี้แนะให้คนอื่นไม่ควรทำเป็นต้นเนาะฉะนั้นโรคทางใจก็ค่อยสะสมกันไป นะครับค่อยที่จะค่อยๆลด ด้วยธรรมโอสถนะครับดังนั้นผู้ใดถ้าไม่มีโรคทางใจเป็นลาภอย่างยิ่งไหม ลาภคืออะไรครับ ลาภคืออะไรไม่มีโรคทางใจ ก็คือทำให้เราพ้นจากวัฏทุกข์ ทำให้เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ เพราะว่าโรคทางใจนี้แหละ โดยเพราะตัวโลภะโมหะ สองตัวเนี้ย จะเป็นปัจจัยให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดชาติแล้วชาติเล่าไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เรา ละ โรคทางใจได้หมด นะครับการเวียนว่ายตายเกิดเราก็จบสิ้นลงนะครับเข้าถึงสันติสุข นิพพานังปรมังสุขขังนะครับนิพพานสงบจาก กิเลสและรูปนามขันธ์ห้าทั้งหลายเราก็ไม่ต้องเกิดเรียกว่าเป็นสันติสุขโดยแท้จริงนะครับ โอเคเนาะ เวลาก็พอสมควรนะครับก็ขออนุโมทนาทุกท่านเนาะ ที่วันนี้ได้มาบำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุทั้ง10นะครับข้อไหนทำได้ทำเลยมีโอกาสรีบทำเพราะถ้ามัวชักช้าอาจจะไม่ได้ทำอีกนะครับเพราะชีวิตเป็นของไม่เที่ยงนะครับความเกิดแก่เจ็บตายมีอยู่ตลอดนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีสติสัมปชัญญะน้อมนำเอาพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตัวเราเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีกับอนุชนภายหลังได้ประพฤติปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็ปัญญาเหล่านี้ที่จะจากการปฏิบัติการฟังธรรมนี้ขอให้เป็นปัจจัยเพื่อมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้ทุกท่านครับสาธุครับ เชิญอาจารย์ชี
โอ้ได้เวลา นะ ก็ อนุโมทนากับท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณีนะคะทั้ง เต็มที่เลยนะคะ <laughs> อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ได้ฟังธรรมกันเนาะ พอประมาณแล้วใช่ไหมคะต้องเปิดหน้าใช่ไหมจะได้เห็นรอยยิ้มนะคะ เดี๋ยวพวกเราท่านทั้งหลายก่อนที่จะมีการ ถวายเพลเนาะถวายเพล แล้วก็มีการทอดพระป่าในลำดับต่อไปใช่ไหมคะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวพวกเราก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะคะตามสะดวกตามสบายนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนเนาะช่วงเช้าวันนี้เอาไหว้พระนะไหว้พระพร้อมกัน บูชาคุณพระรัตนตรัย พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ้าวสาธุนะคะทุกท่านเชิญตามสบายนะคะ อ้าว ท่านที่อยู่ทางบ้านเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้คุยกันใหม่นะอนุโมทนากับทุกท่านเช่นกันนะคะ
ได้ส่งไปในห้องไลน์ไหมเนี่ย
ส่งเดี๋ยวให้